เชิญครับเชิญครับ ไปไหนครับพี่
ไปรัชดาพี่
ไปรัชดาไปอาบน้ำไปเหรอครับ
ไม่ได้ไปอาบน้ำไปหาเพื่อนแถวๆนั้น
โอ้
นั่งฟรีเหรอพี่
วันนี้นั่งฟรีครับวันแรงงานจริงๆอ่ะผมก็เข้าใจ คนใช้แรงงานพี่ เพราะว่า หาเช้ากินค่ำนะ
ฮะ
มันก็รายได้เบี้ยน้อยหอยน้อย เข้าใจพี่ผมก็เลยช่วยๆแบ่งเบาภาระกันไป
ใจพี่เนี่ย โคตรหล่อเลย ของแก้มทีนะ
นะฮะ
นะ พี่มันสุดยอดจริงๆเลย
ครับ
ใจดีสุดๆเข้าใจวันแรงงานนะใจคนทำงานด้วย
นั่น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 บอกอีกแล้วบอกอีกแล้ว
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตายแล้วน่ารักขนาดนี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีครับผม
แต่จะว่าไปนั้นไปดูในเฟซสิโอ้โหรถไฟชนกันเต็มหัวลำโพง
เมื่อกี้ไม่ได้แบบนี้
ไปเลยค่ะ
ไปไหนครับ
RCA ค่ะ
วันนี้ส่งฟรี
พี่คิดยังไงคะถึงให้คนนั่งฟรีอย่างเงี้ยค่ะ
เขินด้วย
เป็นเพราะพี่ใจดี
พระเดชพระบุตร
ผมเห็นใจคนชนชั้นแรงงานครับ
อุ้ยพี่ใจดีจังเลยค่ะ
ผมขับรถอยู่
ของขาดไปไหนเนี่ยโอ้โหเจ๊
มีคนมาอีกแล้วส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีเหรอคะ คนไทยไปด้วยกันไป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 ขยับหน่อยนะ
พี่น่าดีนะมีน้ำใจให้คนสังคมได้น่าอยู่นะพี่นะ
ใช่เลยใช่เลย
ผมว่าพี่มีน้ำใจเกินไปแล้วครับ
พี่บีบแต่ด้วยดิ
โอ้ยพี่เดี๋ยวพี่โอ้ใครลงคนต่อไปครับ
แต่ยังไม่มีใครลงพี่เดี๋ยวไปลงพร้อมกันเลย
โอ้พี่
บ้านผมกี่โมงพี่
พี่
ใครดูกระจกซ้ายหน่อยครับ
กระจกซ้ายอยู่ไหนพี่
พี่ใส่เกียร์สองให้หน่อยใส่เกียร์สอง
ได้เดี๋ยวผมใส่เกียร์ให้
ครับ
โอ้ยพี่
ครับ
ทำไมเกียร์พี่เหลวเนี่ยนะ
โอ้ยของเกียร์ผมไม่ใช่เกียร์รถ
เอาเหรอ
นะคะใกล้ถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยว
พี่คะ
พี่ครับ
ส่งหนูนะคะ
พี่ครับข้างหน้าไฟแดง
ไฟแดงเบรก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 
ขาผมช้าผมเบรกไม่ได้
อ้าวเบรกไม่ได้